อ่าเดี๋ยวป้าแดงเอาลงกระทะใหม่ๆเลยนะฮะ
จ้า
น้ำมันใสเลยนะครับ
<laughs> น้ำมันใส
ครับ
น้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
ครับ
อันนี้ใบเตยค่ะ
อ่าใบเตยนะใส่
ใส่ให้มันหอม
เพิ่ม
ใส่เพิ่มความหอมความอร่อย
ความหอมนะครับ ความอร่อยนะ
อ่า เดียวทอดไม่นานอ่ะจะแห้งเลยนะ
นี่ครับโอ้โห
แห้งกรอบ
น่ากินมากนะครับ
อ่ะแล้วผมน้ำมันแต่ไม่มีน้ำมันเลยแห้ง
ครับ ต้องเร่งฝีมือนะ ไม่ทันนะครับ
อันนี้ค่ะ วันอย่างนี้ละค่ะปกติเลย
มาแล้วนะ
ค่ะข้าวเกรียบปากหม้อ
ทำขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ
เท่าไหร่จ้ะลูกค้า อ่ะอร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อย
เขาบอกว่าโคตรอร่อยได้ไหมครับ
บลูเบอร์รี่ โคตรอร่อยอีก
อืมหอมครับอร่อยครับ
จ้าอร่อยจ้า
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ ถนนคนเดินริมอ่าวประจวบนะครับ ก็อยู่ที่ร้าน แม่แดงนะครับก็เป็นขนมไข่นกกระทานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่า ขายยังไงนะครับ ร้านแม่แดงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกว่าป้าแดงได้ไหมครับ สวัสดีป้าแดงครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับก็เป็นไข่นกกระทาอ่า จิ๋วน่ารักมากนะครับ
<laughs> จิ๋วน่ารักมาก
ครับ นี่นะทอดขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ
อ่ะได้แล้วจ้ะ
ขาย
ได้แล้วลูก ได้แล้วจ้ะ อ่า
ขายชุดยังไงครับป้า
แล้วแต่สั่งจะยี่สิบสามสิบสี่สิบได้เลยหมดอ่ะแล้วแต่จะสั่ง
อืมครับผม ฮะ ยี่สิบสามสิบสี่สิบได้หมดเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ทอดขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ
จ้ะอร่อยค่ะ
อืมอร่อยครับอันนี้เป็นขนมกินเล่นนะทุกคนนะ
จ้ะขอบคุณมากจ้ะ ขนมโบราณกินเล่นจ้ะ
ขนมโบราณนะครับ
สั่งได้เลยจ้า
อ่า อ่าเดี๋ยวป้าแดงเอาลงกระทะใหม่ๆเลยนะฮะ
จ้า
น้ำมันใสเลยนะครับ
<laughs> น้ำมันใสน้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
ครับ ครับ ครั้งหนึ่งทอดนานไหมครับป้าแดง
ไม่นานจ้ะ
ประมาณกี่นาทีแป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียว จ้ะไม่นาน
ป้าแดงขายที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
สี่สิบเจ็ดปีแล้วจ้ะ
สี่สิบเจ็ดปีแล้วนะโอ้โห เป็นขนมไข่นกกระทานะฮะ
อ่า
นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ใบเตยค่ะ
อ่าใบเตยนะใส่
ใส่ให้มันหอม
เพิ่ม
ใส่เพิ่มความหอมความอร่อย
ความหอมนะครับ ความอร่อยนะ
อ่า หอมไหมมีกลิ่นหอมไหม
อืมครับ อืมอืมที่แรกเอาแป้งลงก็ยังไม่หอมนะ พอใบเตยไปโดนน้ำมันก็กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ แล้วจะทำให้ขนมอร่อย
ครับ อ่า ร้านแม่แดงนะครับ
จ้า
ขายมาสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับที่ถนนคนเดินอ่าวประจวบ
ร้านเดียวกันลูกแม่ลูก
อ่าครับ
ทำได้เลยร้านเดียวกัน
ครับร้านนี้ก็จะมี
อันนี้สาคูข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อด้วยนะฮะเรามีสาคูด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นแม่รุ่นลูกลูกสาว
ครับ อ่า
ได้เลย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ต้องกด กดไม่ให้มันอมน้ำมันแล้วจะกรอบนุ่ม
อืมครับอันนี้คือกด
อร่อย ใช่ใช่ค่ะสูตร
ไม่ให้แป้งอมน้ำมันนะครับ
ใช่ค่ะจนน้ำมันแห้ง
ครับ
ทอดไม่มีน้ำมันเลยในถาดจะไม่มีเลย
ครับ
แล้วลูกค้ากินก็จะติดใจ
ในเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะ อ่าป้าแดงเอาไป
เอาพัดพัดใช่ไหม
เอามาใส่เดี๋ยวอ่า
พัดคลายความร้อน
เขาเรียกนะถาด ครับ
คลายความร้อน
คือไม่ได้ไม่ได้พักน้ำมันอะไรเลยนะ
จ้ะไม่
คือเทลงไปนี่คือไม่มีน้ำมันติดมาเลย
ไม่มีไม่มีน้ำมันใช่ ได้จ้าเท่าไหร่จ้า เอาได้จ้า
โอ้โหนะร้านใหญ่นะทุกคนนะนี่ มีหลายอย่างนะที่แรกผมคิดว่ามีแค่
ร้านสองร้านนะสองร้านจ้า
ขนมไข่นกกระทานะครับ ก็มีสาคูข้าวเกรียบปากหม้อด้วย
เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกันนะครับ
จ้าเจ้าเดียวกัน น้องอยู่ไหนอยู่กรุงเทพหรือว่า
อ่าผมอยู่ระยองครับ
อ๋ออยู่ระยองมาเที่ยวประจวบเลยเนาะ
ครับ ครับ ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยป้าแดงจะขายที่ไหนครับ
ขาย ทางทางอ่าตลาดนัดทางรถไฟ
ตลาดนัดทางรถรถไฟ
อยู่ตรงนู้นแถบนู้น
อ๋อครับ
อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟ
ครับ
มันจะเป็นตลาดใหญ่ ตลาดใหญ่แปดอาคาร
เนี่ย ครับ
ตลาดใหญ่
ไม่อมน้ำมันเลยนะครับ
ไม่อมนะไม่อม
เสร็จแล้วนะทุกคนนะแป๊บเดียว
จ้า แป๊บเดียวทอดไม่นานอ่ะจะแห้งเลยนะ
นี่ครับโอ้โห
แห้งกรอบ
น่ากินมากนะครับ
อ่ะไม่อมน้ำมัน แต่ไม่มีน้ำมันเลยแห้ง
ครับ ขายดีเลยนะครับ
จ้า
อันนี้คือขายลูกละบาทเลยนะครับ
จ้าลูกละบาท
ลูกละบาทเลยนะครับ
จ้ะ
โอ้โหแสดงว่าวันหนึ่งก็น่าจะ หลายพันลูกเลยนะครับ
ก็ประมาณสองพันต่อลูก
สองพันกว่าลูกต่อวันเลยโอ้โห
แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะเยอะหรือไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ถ้าคนจากกรุงเทพมาเยอะก็จะขายดี
ครับก็จะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เลยนะครับ
ใช่ จ้ะใช่ใช่ใช่
อ่าเสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียว
จ้า อ่ะเดี๋ยวป้าจะตักให้ไปชิมบ้าง
อ่าป้าแดงก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรป้าแดงเดี๋ยวผมซื้อผมซื้อยี่สิบบาท
อ่ะได้ได้ได้
อ่าครับครับ
แป๊บ
อันนี้คือพัดให้
ให้ความร้อนมันคลายจะได้กรอบ
ครับ ครับ
คลายความร้อนนิดหน่อย
คลายความร้อนไวคือเขาก็จะกรอบไวนะ
ได้เลยจ้า จ้ะ
ครับ เดี๋ยวป้าแดงให้ลูกค้าก่อนก็ได้นะครับ
ได้จ้ะได้ได้เอาเท่าไหร่จ้า
เอาให้ยี่สิบ
ได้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 คุณนะ
ม
อันนู้นได้แล้วลูกสัมภาษณ์ได้นั่นแหละ
ี ครับผม
ร้านเดียวกัน
มีข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็สาคูด้วยนะครับ
อร่อยมาก
ครับอร่อยมากดูจากลูกค้าหน้าร้านนะเต็มเลยนะฮะรอนานแล้วนะครับตอนนี้
อร่อยมาก
<laughs>
ลูกค้าหน้าร้านเพียบ
ครับ
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันเลยนะครับ
ทำไม่ทัน
อืม
ได้แล้วค่ะขอบคุณมาก
ครับครับ
อ่า
ลูกละหนึ่งบาทนะเฉพาะ
จ้าลูกละหนึ่งบาท
ไข่นกกระทานะวันละสองพันกว่าลูกเลยนะฮะ
ประมาณแล้วแต่
ครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะมาเยอะมาอะไรแบบนี้มาน้อยมามาก
ครับ ครับ
เอาเท่าไหร่นะยี่สิบนะโอเคจ้ะ
อ่ะเดี๋ยว ผม ไม่น่าจะรอผมเอาชุดนี้เลย
จ้าจ้ะ
<laughs> ลูกค้ามาเยอะมากตอนนี้
อ่าไม่เป็นไรเป็นไร สั่งได้นะจ้าแบบหม้อสาคูไข่นกกันจ้า กรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันรับประกันความอร่อยกันเลยจ้า ก็ให้สามสิบเลยนะแถมแถม
ครับ อ๋อครับขอบคุณมากครับ
จ้า
ครับ
ลองชิมนะอร่อย
ครับผม
อร่อย
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อนเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับทุกคน
จ้าจ้าอร่อยอร่อย ค่ะนี่ค่ะ
ป่าเดี๋ยวผมพาไปดู
ดูร้านนู้นบ้าง
อ่าเขาเป็นร้านเดียวกันนะครับมีลูกค้ารอเยอะมากนะครับ
สักครู่จ้ะ
ตัวนี้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ ทำขึ้นใหม่ๆนะโอ้ทำขึ้นไม่ทันเลยนะครับนะฮะ ถ้าเป็นข้าวเกรียบปากหม้อจะมีกี่ไส้ครับ
ที่ร้านมีไส้เดียวแหละค่ะ
ที่ร้านมีไส้เดียวนะเป็นไส้อะไรครับ
ใช่ค่ะ เป็นผักกาดเค็มอะค่ะหัวไชโป๊
อ่าครับผม
ถั่วน้ำตาลนะคะ
เป็นไส้เดียวนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ ทำขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นสาคูนะ
สักครู่จ้ะ
ขายดีทุกอย่างเลยนะครับ
สองอย่างสั่งไปเท่าไหร่นะสักครู่จ้ะเดี๋ยวนะจ๊ะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตลูกค้านะครับ <laughs> อืม
ค่ะตามไป
ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับทำขึ้นใหม่ๆเลยนะครับถ้าเป็นสาคูขายยังไงครับพี่
ขายสิบสองเม็ดสิบบาทค่ะ
ครับผมสิบสองเม็ดสิบบาทนะครับ
ค่ะข้าวเกรียบปากหม้อขายหกชิ้นค่ะหกชิ้นสิบ
อืมครับ
ยังขายถูกนะคะถึงแม้ว่าของจะขึ้นก็ยังตึงราคาเดิมอยู่ร้านนี้
อืม ครับ ราคาขึ้นก็ยังขายเลย
ใช่เท่าเดิมเลยค่ะของอ่ะ
ของ ของแพงขึ้นนะแต่ว่าทางร้านเราก็ขายราคาเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
สี่สิบเจ็ดปีเป็นประกันค่ะ
ครับ นะฮะขายมาแล้วสี่สิบเจ็ดปีเลยนะครับร้านนี้
ถามจากลูกค้าด้านหน้า ลูกค้าบอกซื้อมานานมาก
นี่นะฮะลูกค้าประจำเลยใช่ไหมครับอร่อยมากนะครับ
ซื้อตั้งแต่พี่เขาเรียนจนตอนนี้พี่เขา
อืมครับ
มาแล้วอะตั้งแต่หนูยังไม่มีลูก
ครับ ครับ ตอนนี้มีลูกกี่คนแล้วครับ
สองแล้วค่ะ
สองแล้ว <laughs> ลูกค้านะครับ บอกหมดไส้หมดพุง <laughs> ไม่มีกั๊ก อร่อยจริงอร่อยจริงครับ
อันนี้ค่ะของลูกค้าค่ะ
โอเคนะครับ
เป็นปักหม้อสามชุดนะคะสามคูชุดนะคะจ้า เอ้ย
ลูกค้าเยอะมากครับ
ค่ะ รับประกันความอร่อย
นะรับประกันความอร่อยนะครับดูจากลูกค้าหน้าร้านนะครับ <laughs> เยอะจริงครับเข้าไม่ขาดเลยนะครับ
เดียวค่ะ น้องสองอย่างสามสิบใช่ไหมคะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ แปดสิบค่ะ
โอ้ลูกค้าเยอะจริงๆครับ
ค่ะเงินทอนจ้า
ไข่นกจ้ากรอบอร่อยจ้า
โอ้ผมเดินไปแป๊บเดียวเมื่อกี้
หมดแล้ว
หมดแล้วนะฮะ โอ้โห
เหลือแต่ถาดเปล่าแล้ว
ครับด้านหลังนี่คือ
อ่ะลูกปั้นนะปั้น
ปั้นไม่ทันเลยนะครับ
ปั้นไม่ทันปั้นไม่ทัน แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
นี่คือ ครับ
จ้า เดี๋ยวน้องลองชิมนะอร่อย
ครับ
ไม่อมน้ำมันจะกรอบนุ่ม
อืมฮะ
แต่อย่าไว้นานไว้นานก็เดี๋ยวก็จะนิ่มละพักเดียวได้พักเดียว
ครับ ถ้าขึ้นใหม่ๆจะ
จ้ากรอบ
กรอบเลยนะครับ
กรอบกรอบ
นี่ร้าน
ไม่จิ้มไหมนะคะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จิ้มได้เลย
ลอง ต้องลองชิมก่อนค่ะ
นี่ต้องลองต้องลองครับ
อ่าทดลองทดลองแล้วก็ได้ได้พูดได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวตอนนี้ ครับ เดี๋ยวตอนนี้คือยังไม่มีลูกค้ามาจุดนี้เดี๋ยวผมขอชิมก่อน
เอาชิมก่อน
นะฮะ
เอาไหม
ตอนร้อนๆนะครับตอนนี้
ร้อนๆเลย
นี่ครับผม ขนมไข่นกกระทาเป็นขนมโบราณนะครับ
จ้า จ้าขนมโบราณ อ่ะอร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อย
อืมเขาบอกว่าโคตรอร่อยได้ไหมครับ
โคตรอร่อยอีก
อืมหอมครับอร่อยครับ
จ้าอร่อยจ้า
ครับ อ่า ชิมให้ดูอีกอันนึงครับ อืมอร่อยมากครับ
รับประกันไม่อมน้ำมัน
ครับ
ไข่นกได้เลยจ้า
ไม่อมน้ำมันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาไปกินต่อนะครับ อืม
สี่สิบเจ็ดปีแล้วอ่ะ กดมาแบบนี้
ครับโอ้
ถ้าไม่กดนะมันจะอมน้ำมัน
ต้องเร่งฝีมือนะ ไม่ทันนะครับ
อันนี้ค่ะ ปั้นอย่างนี้แหละค่ะปกติเลย
คือตัวนี้ต้อง ใช้คนมือทำ
จะไม่มีเลยจ้ะ
ทั้งหมดเลยนะครับใช้ใช้เครื่องทำไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเป็นขนมโบราณนะครับตัวนี้
ไข่นกสั่งได้นะจ๊ะอร่อยจ้า
ขออนุญาตลูกค้านะครับ ถ้าเป็นสาคูนี่เอาไปนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนึ่งวันนี้เลยค่ะ
ครับ
เราจะไม่ได้ต้มถ้าต้มคือน้ำมันจะเข้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม
อันนี้จะไม่มีน้ำซึมข้างใน สั่งก็ได้คนลูกค้าสาคูข้าวเกรียบจ้า มีมีมี
มาแล้วนะครับ
ค่ะข้าวเกรียบปากหม้อ
ทำขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ
เท่าไหร่จ้าลูกค้า สามสิบจ้าน้องยี่ด้านนู้นอีกสามสิบ ของลูกค้าสาคูอย่างเดียวใส่กระเทียมนะคะกระเทียมเจียว ได้แล้วจ้ะ
ไข่นกได้เลยจะกรอบอร่อยจ้า สั่งได้เลยจ้า กรอบอร่อยสั่งได้เลยจ้า สั่งได้เลยจ้า กรอบนุ่มไม่อมน้ำมันจ้า
มีกระเทียมเจียว แล้วก็มีพริก
ใช่แล้วก็มีพริกขี้หนู
ขี้หนูนะครับ
ค่ะค่ะ ยี่สิบครับขอบคุณครับผม
โอ้โหนะครับ
แค่นี้ค่ะ
ทำขึ้นมาเท่าไหร่ก็ไม่ทันนะครับ <laughs> เฮ้ฮะ ทำขึ้นมาใหม่ร้อนๆเลยนะครับน่ากินมากนะครับ
ได้เลยจะกรอบอร่อยจ้า
ของลูกค้าใส่กระเทียมนะคะ
ถ้าเป็นข้าวเกรียบปากหม้อจะห่อใบตองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไข่นกสั่งได้จ้า
ไข่นกจ้าลูกค้า
ลูกค้า มารุมอีกแล้วนะครับ
สั่งได้จ้า
<laughs> ลูกค้ารุมตลอดเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะจ้ะ สั่งได้เลยค่ะยี่สิบสามสิบสี่สิบได้ค่ะ ค่ะ จ้าสามสิบจ้า
สั่งได้เลยจ้ากรอบอร่อยจ้า
อย่างเดียวหรือว่ารวมกันจ้ะ รวมนะคะสองอย่างสามไข่นกค่ะลูกค้ากรอบนอกนุ่มในจ้า
โอเค
หวานหอมกรอบอร่อยกันเลยจ้าไข่นกกันจ้า
คือใบเตยนี้เราจะใส่ ทุกกระทะเลยนะครับ
ตุ๊กตา
อ๋อถ้าถ้าเป็นอันที่เคยทอดแล้วจะไม่ไม่ไม่ทอดอีกนะ
ไม่ทอดละค่ะจะเอาทิ้งได้เลย
ครับ อันนี้คือรอเอาทิ้งเลยนะครับจะ
สั่งได้แล้วร้อนจ้า
ใช้อันใหม่ตลอดนะ
ยี่สิบสามสิบดีจ้า
อ่ากลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับ
อันนี้จะใช้ไม่ได้ อ่า สั่งได้เลยจ้ะร้อนๆจ้า
ครับ ขายดีมากครับ
จ้า
อร่อยครับ ขายมาสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับร้านนี้
อร่อยค่ะแล้วร้อนเลยเจ้าเดียวกันจ้า
ได้เลยจ้า
ร้าน
กรอบอร่อยจ้า
รับประกันความอร่อย
แม่แดงนะครับผมขนมไข่นกกระทานะครับผม ถนนคนเดินริมอ่าวประจวบใกล้กับสะพานสราญวิถีนะครับทุกวัน ศุกร์เสาร์นะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะฮะ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม